เรียบร้อย
โอ้โห เอาครับ 1-0ครับทางด้านของคุณสุริโอครับโอ้โหจังหวะนี้ครับ ลงมาเดี่ยวๆไม่มีใครประกบเลยครับยิงเข้าไปครับทางด้านขวา โอ้โหจังหวะเปิดครับแล้วก็โดนฉกเข้าไปครับ
บอลบริษัทครับ กิจกรรม
เอาละตอนนี้ของสตรีเหล็กครับเรื่องของหัวนะ 1-0นี่ครับตอนนี้ดูใหม่ว่าจะ
ฉลอง 30 ปีบริษัท AAT นะครับ เอายิง
เปล่าบอลมาติดอยู่ทางด้านของลุงมาเฮอา
อันนี้ผู้บริหารกับ
สตรีเหล็กติดอยู่สตรีเหล็กไปได้สตรีเหล็กไปเองแต่ไม่มีใครแต่ไม่ได้เฮอาเก็บบอลกลับมาเอาละตอนนี้สตรีเหล็กลงขึ้นมาแล้วสตรีเหล็กไปแล้ว
นักฟุตบอลหญิงนะครับ เอาโดนลุมแล้วครับโดนลุมแล้ว
เอาชิบหายแล้วจังหวะนี้ โอ้โห มันเกิดอะไรขึ้นครับพระเจ้าช่วยครับหลังจากที่โดนนำอยู่นะครับ1-0สตรีเลยครับเป็นแผลแล้วตอนนี้สตรีเลยเป็นแผลใหม่จังหวะนี้โอ้โห ทางด้านของทีมสตรีเล็กว่าจะเป็นแผนการเล่นแล้วตอนนี้สตรีเล็กส่งผู้เล่นตัวเล็กมา
น่าจะประมาณ 30 นะครับลุม
ที่สตรีเล็ก ตีเหล็กเข้ามา
เอาไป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  ไปไป
เอาไปที่ด้านข้างยังเปิดบอลก่อนลูกนี้โอ้โหไม่ไหวจริงครับเยอะเหลือเกินไม่รู้จะทุ่มให้ใครมาใหม่มีการจับมา
โอ้โห เอาเลยลุม
ยังจิ้มออกมาโอเคที่ไปต่อสตรีเหล็กไปสตรีเหล็กลุม3 4 ตัว
ไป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 
ติดหัว โอ้โห ผู้เดียวเลย ติดผู้เดียวเองไปเลยมาใหม่ทางด้านบนหน้าให้อาร์ตกันบุกมา1 3 1 4แล้วโดนลงวันนี้มาใหม่ส่งได้ส่งเข้าไปได้แต่ที่นี่เลย1 3 ตัว 4 ตัวไปใหม่สติเลย1 2 ไปแล้วไปที่1 2
ไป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 
สตีเล็กลุมจังหวะนี้ต้องไปหัวหมอฟ้าไปโอ้โห ไม่ได้ไปไม่ได้ครับเงินไม่ผ่านเพราะว่าติดหัวเดียวกันเองมาใหม่สตีเล็กลุม จังหวะนี้ผู้ฟาวของด้านสตรีเหล็กครับจะได้เตะเลยว่าตกเขตโทษลงไปครับโอ้โห ไปลุ้นกันจังหวะนี้ โอ้โหหัวใจครับแม่กรรมการจากหัวใจครับจังหวะนี้
กรรมการให้เป็นเรื่อง
ไปลูกฟาวครับทางด้านของสตรีเหล็กครับไม่ได้ครับเอาพี่ตะกูลมาพี่ตะกูลได้บอลพี่ตะกูลได้บอลได้อยู่เอามาพี่ตะกูลเปิดมาครับลูกนี้โอ้โหนะครับ เอ้ามาแล้ว โอ้โหหัวใจวายครับผู้รักษาประตูหัวใจวายครับแบบนี้
คนเยอะมากครับบริษัท
โอ้โหเกิดอะไรขึ้นครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้ครับมองไม่ทัน
ประมาณ 5-6 พันคนนะครับ
โอ้โหตอนนี้นี่เปลี่ยนแผนมาดูครับทางด้านของ สตรีเหล็กเราเนี่ยเปลี่ยนแผนแล้วจังหวะนี้เล่นมาติดจังหวะนี้ไปต่อสตรีเหล็กเจ็บไปเลย โอ้โหตอนนี้ได้ถูกใจเลยครับ โอ้โหตอนนี้หันมาดูผู้รักษาประตูด้วยไว้ใจจากหลังเลยครับผู้รักษาประตูเต็มหมดเลยอะไรที่โอ้โหเข้ามาอยู่ ไหนไหวจังหวะนี้ทางด้านพี่แจ๊คพี่แจ๊ค ตัวลุ้นกันอยู่ยังไม่ไปไหนโอ้โหได้ฟาวล์ครับจังหวะนี้พี่แจ๊คครับไม่รู้กี่ตัวแต่พี่แจ๊คฟาวล์ครับลูกนี้ ตายด้วยหัวใจเลยครับโหจังหวะนี้มา แม่ไลแมนนี่โอ้โหนี่ไลแมนหน้าซีดแล้วครับโอ้โหนี่เตรียมรถพยาบาลด่วนครับ เอาจะได้ฟรีคิกออกไปครับตอนนี้ทางด้านของ สตรีเหล็ก หาไปหลังเข้าข้างเขาสตรีเหล็กลูกนี้ปล่อยออกข้างไปก่อนครับได้เป็นลูกทุ่มต่อจังหวะนี้ ไม่ต้องห่วงหลังนะครับไม่ต้องห่วงหลังตอนนี้หลังแน่นมากครับผู้รักษาประตูนี่เล่นไปบุกได้อย่างเดียวเลยครับตอนนี้ไม่ต้องห่วงหลังหลังแน่นมากหลังสบายสบายฉีกมาแล้วจังหวะนี้โอ้โหล็อกสวยงามทางด้านเบอร์คนกลับมาจังหวะนี้เข้าทางเก็บบอลได้เบอร์ลูกใส่ตัวเอาไว้เอาไว้บอลทางด้านฝั่ง
ดูประตูนะครับดูประตู
ออกแล้วออกไปแล้วจังหวะนี้ ไม่ต้องห่วงหลังไม่ต้องห่วงหลังครับไม่ต้องห่วงประตูครับบุกหน้าอย่างเดียวประตูไม่ต้องห่วงครับรับรองว่าโอ้โหประตูเหนียวแน่นอนครับ เพราะว่าโค้ชเปลี่ยนแผนการเล่นมาแล้วตอนนี้มาใหม่พี่คุณรับพี่คุณตลอดเปิดเลยสามจิ้มหัวเกือบไปแต่เข้าทางใครยังได้อยู่มาใหม่พี่ตะกุลได้บอลพี่ตะกุลเดินวิ่งอยู่สามสี่ตัวมีผมล็อกอยู่เอาบอลพี่ตะกุลโยนจิ้มลงไปเลยจังหวะนี้ โอ้โหแม่ไอ้ไม่ไหวจริงทุ่มเร็วอะไรจังหวะนี้แดนกลางดูดบอลได้เฮดอาร์ไหวมาพิจารณามาแล้วพิจารณาหาบอลไม่เจอหาไปจังหวะนี้จิ้มลูกเข้าไปเฮดอาร์ได้อยู่จังหวะนี้สตีเหล็กสตีเหล็กลมสตีเหล็กลมพิจารณาโดนพิจารณาโดนกระชาก
โอ้ย
โอ้โหจังหวะมาทางไปครับ โอ้โห แม่จะหลุดแล้วครับแต่ว่าโดนกระชากลูกโทษจังหวะนี้ครับ
ดูประตูนะครับกี่คนนะ <laughs> ประมาณ
ครับมาแล้ว
5-6 คนนะครับผู้รักษาประตู
หัวใจครับหัวใจให้ครับหนึ่งดวง ครับ เอาครับจังหวะนี้เป็นลูกคอร์เนอร์ทางด้านทีมโอ
ลูกฟรีคิกลูกนี้นะครับ
ที่สังหารเองกำแพงประมาณ100 คนตรงนี้จากกำแพง100 คนไปเข้าแน่นอนกองหลังสบายๆผู้รักษาตู้ยืนเซฟผู้รักษาตู้ตอนนี้ ทางด้านของทีมสตีเหล็กยกมา
โอ้ย โอ้ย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 
ไม่เข้าแน่นอนแล้วผู้รักษาตู้นี่ยังเหนียวไม่ต้องห่วงหลังครับคุณหน้าให้หมดเลยตอนนี้นี่ เปลี่ยน การเล่นได้เหนียวมากครับผู้รักษาประตูทางด้านสตรีเหล็กนี่ไม่กลัวแน่นอนจังหวะนี้ไงเล่นเร็วมาเดี๋ยวเอาลุกมาติดกันนี้เร็วจังหวะนี้กระชากหลุดแล้วจังหวะนี้ไม่เอา แล้วตรงนี้ โอ้โหสูงยาวไปดู ถึงได้เลยแล้วก็เข้าไปเรื่อยดูเล่นกระโดดไปได้แล้วอยู่ที่เล่นหนีไปที่เลนกลางเรียกไปเลยจังหวะนี้เรียกซ้ายไปลงเลย
เอาลูกเดียวเออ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 
ยังไม่ออกครับโอ้โหมันย้อนเหลือเกินครับ จะไปยิงทุกเดียวเองเท่านั้นครับลูกนี้ เอาครับมาลูกนี้ ก็ติดบล็อกอยู่บอลออกหลังไป
แผนการเล่นแต่ประตู
โอ้โหตอนนี้เนี่ยทางด้านสตรีเหล็กได้เปลี่ยนแผนมาแล้วครับเกมดูดีขึ้นเยอะเลยครับตอนนี้มาใหม่จังหวะนี้
เอายิง
หลุดมา โอ้โหลูกนี้เนี่ย แม่แกเตะนี่ต้องบอกว่าโอ้โหการคอนี่แทบหักเลยครับจังหวะนี้ ลูกออกครับจังหวะนี้
ผู้บริหารลงไปอีกหลายอยู่เด้ โอ้มันเนี่ย
มาใหม่มาในทางด้านของ HR การบุกบอลย้อยๆมาไอ้บางที่มีคนคุมลูกบอลออกข้ามไป แต่ลูกนี้ต่อทางด้านสตรีเหล็ก
สีสันกิจกรรมบริษัทนะครับ
ขึ้นยาวๆมาลูกนี้บอลไปพื้นตะกอพี่ชอบลูกนี้โอ้โหเอามือผู้สาวตัวรับมาได้ผู้สาวตัวจะเล่นไม่รู้จะให้ใครลูกนี้โยนมั่วๆไปก่อนกลับมาจังหวะนี้เอาเข้าทางสตรีเหล็กล็อก
เอิ้นเอิ้นเอิ้น
เข้ากลางมาลูกนี้โดนปั๊มออกมาได้ยังได้บอลอยู่แย่งบอลกันอยู่ทางด้านของสตรีเหล็ก บุกแหลกแล้วครับบุกแหลกไปช่วยกันตอนนี้บุกไปถึงแล้วทางด้านของ HR นี่อยู่ฝั่งเดียวเลยครับบริเวณหน้าประตูตัวเอง โอ้โหมาไม่ได้แล้วตอนนี้บอลของ HR เอาด้านลูกคอร์เนอร์ทางด้านของสตรีเหล็ก จะเปิดไปสั่งเพิ่มแล้วเข้าในเข้าในโยนไปโยนมาตรงกลางกระโดดบอลที่ยังได้อยู่บอล
เจอบุกหนักครับตอนนี้เจอบุกหนักเอาไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
คุณถึงที่หน้าประตูพี่อาครับพี่ ติดอยู่กับผู้สาวตัวได้บอลอยู่
โอ้ย
พี่อาโดนลุกอยู่พี่อา โอ้โหพี่อาโอ้โหลูกนี้ โอ้โหไม่ฟาวด้วยนะตัวนี้ฟาวหรือเปล่าครับลูกนี้ โอ้โหเล่นเป็นลูกฟาวครับลูกนี้นี่ มาใหม่เป็นลูกคอร์เนอร์ทางด้านของทีมรวมดารา HR เปิดโดยพี่ปทุมพี่ปทุมยังมาบุกทางด้านสตรีเหล็กสตรีเหล็ก
40 นาทีแล้ว ไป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  ไป
เฮอาตัดได้เฮอาล็อกมาสวนมาติดทางด้านของเฮอาลงยกต่ำลงไป
โอ้โห
โอ้โหกิ้งหัวที่หัวตามครับตรงนี้เลย แกทุ่มเทสุดๆจริงๆครับทางด้านของทีม ชบาแก้วของเราครับ ผู้เจอมาทางของเซริโอใหญ่ขึ้นไปโดนบูลลี่เส้นดูบอลมาแหวกมาสองสามตัวเป็นบอลจังหวะนี้โดนลุมเอาไป แหวกมา ชาบอลลูนี่เก็บบอลได้สตีเล็กว่าไงสตีเล็ก
โอ้โหเอา
พี่เมฆตวัดทางได้ ไปบอลที่รวมมา เดี๋ยวได้อยู่
ไอ้
ทีนึงสตีเล็ก ได้ผ่านนะลูกนี้บอลออกไปแล้ว สตีเล็ก ชมยาวๆได้ ชมมาได้บอลออกข้างไป เด็กคึกคักเลยครับน้องบ้า แม่มีติดตาสวัสดี อย่าสนุกกันได้พี่ลงมาครับน้องโบ้อยู่ที่มาต่อโทษ
เฮ้ยเอาเอา เอา ยิง ไปแล้วครับไปแล้ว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  โอ้ย
มีจังหวะ
30 รุม 1ครับ
คุณสง่าบอกว่านึกว่าเจอรถถังครับโอ้โห
คนเต็มเลยครับ
โดนประกบคู่ครับเอาเต็มเลยครับลูกนี้ โอ้โหให้ไปลูกทางหน้าตั้งเตะครับให้กับทางด้านของทีมสตรีเลยครับชบาแก้ว
เอาลูกฟรีคิกลูกนี้นะครับ
ทางเซริโอครับผู้ทำประตูมาแล้วครับทำไมยิงไกลเลย
เฮ้ย
โอ้โหยังเหนียวยังเหนียว โอ้โหไม่พลาดแน่นอนครับจังหวะนี้
ผู้รักษาประตู6 คนครับ 7คน
โยนไปดูมันจะมาได้เขียนที่ไปก่อนจังหวะนี้ทำไมโดนหวดอยู่สามสี่ตัว
โอ้
เข้าทางทีม
เฮ้ยเอา
โอ้โหทำไมยังไม่ออกครับลูกนี้ ยังไงต่อทำไม ต่อไปโทษได้ลูกตัวนี้ ยังลุ้นกันอยู่ยังลุ้นกันอยู่ยังแย่ ยกไปแล้วจังหวะนี้บอลออกข้างไป ได้ทุบต่อครับทางทีม รวมดาราเฮสอาโดยพี่สง่าทิพย์นีครับ
โอ้กรรมการแม่เฮ้ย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 โอ้ย
ปรากฏว่า แต่ว่ายังไม่ได้ประตูครับจังหวะนี้ โอ้โหนิดเดียวครับ ให้บอลออกมาลูกนี้ให้เป็นลูก